เออ เจริญสุขเถอะวะ ว่าแต่ เสร็จศึกตั้งนานแล้ว ทำไมเพิ่งมาขึ้นเฝ้าวะ
ขอเดชะกระหม่อมฉันเทวันไปรับเครื่องราชบรรณาการ เพื่อกลับมาทูลถวายต่อองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพนะพะยะค่ะ
อ๋อ
เลยไม่ได้กลับมาพร้อมกับท่านพี่เทวิน ว่าแต่ ท่านพี่เทวินได้มาเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิไตรภพแล้วหรือยังพะยะค่ะ
เฮ้ย เทวินน่ะเขามาแล้ว และตอนนี้เขาก็ไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
เอ้า ไปมีความสุขไงวะ
ไปมีความสุข
ใช่
หมายความว่ายังไงเหรอพะยะค่ะ
ก็น้องหญิงพรรณราย เราจักรพรรดิไตรภพยกให้เป็นคู่แต่งงานกับเทวินไปแล้ว
เป็นความจริงเหรอพะยะค่ะ
จริง
โอ้โห เห็นไหม
ให้
แหมพอได้เมียนี่ ไปแนบเลยไม่รอเลยท่านพี่เทวินเนี่ย
เขาได้ผู้หญิงไปแล้ว
เห็นหรือเปล่า
จ้ะ
สุนันทินีตอนนี้ท่านพี่เทวิน พี่ชายของเราเทวันน่ะ ได้องค์หญิงพรรณรายไปเป็นคู่แต่งงานแล้ว นี่เดี๋ยวมาดูคู่เราบ้างถ้ามีจังหวะนะเดี๋ยวพี่ขอเลย
ขอเลยนะ
ขอบ้าง
ก่อนขอมึงถามก่อน
ถามอะไร
ว่าจะโดนคดีพรากผู้เยาว์เปล่า ผลยังคุกอะรุ่นนี้
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ17แต่ว่าปีนี้จะ18แล้ว
ได้ยังอะ
ก็รออีกสักไม่กี่เดือน
รอไปก่อนเดี๋ยวติดคุก
ต้องรอเหรอ
รอไปก่อน
แต่แต่งได้แต่งได้
โถเบล
ทำไม
ที่15แหละมึงยังไม่กลัวเลย
บ้าอันนั้นเขาสมยอม สมยอมไม่ผิด
ผมเมื่อคืนนะ
สมยอมก็ผิด
อย่าพูดดังไปเมียดูไลฟ์สดอยู่
พวกมึงเนี่ย เทวัน อ้าว
เนี่ยค่ะ
แล้วบอกว่าไปนำเครื่องระบรรณาการมาเนี่ยไหนว่าเครื่องระบรรณาการแล้วมันคืออะไร
เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้ เป็นสัตว์สองเท้าพะยะค่ะ
เฮ้ย สัตว์สองเท้า
สัตว์สองเท้า
เอ๊ะไอสัตว์สองเท้านี่มันคืออะไรวะ
สองเท้ากับสองขานี่มันเหมือนกันนะ
เออแล้วมันคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า
คืออะไร
รู้ ม้า
ม้าอะไรมีสองขาม้ามีสี่ขา
ม้ามีสองขา
ม้าอะไรสองขา
ม้าครึ่งเม็ด
เฮ้ย หยาบคาย
ไม่เอา
มันไม่ได้มันเล่นลิเกเด็กศรรามเขาก็บอกอยู่
เป็นมุก
มันรู้แล้วว่ามุกเดี๋ยวตำรวจเพ่งเล็งทำไงพี่ถามจริงๆอยากให้ม้าหมดจากประเทศไทยไหม
หมดไปเลย
อยากให้หมดเลยอ่ะ
เออ
งั้นช่วยซื้อหน่อยกูเหลือ4 เม็ด
โอ้โห
จะได้หมดไป
โอ้โหอยู่กับมึงเองเลย
หยอกหยอก
ขอเดชะพะยะค่ะเครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สิ่งของ
อืม
แต่ว่าเป็นพระราชธิดาจากแผ่นดินเขมรัตนครให้นามว่าสุนันทินีพะยะค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงไปแล้วค่ะ
17 18
มันเอาผู้หญิงมา
อือฮึ
มันไม่รู้เรื่องไงว่ากูเนี่ยไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ชอบ
กูเกลียด
ไม่เฉียดเลยอ่ะ
เออ
เรื่องจริงนะเนี่ย
มีผู้หญิงแล้วทำให้ปวดหัว
โอ้ย
กูเกลียดมันไม่รู้ได้ไงวะ
สาบานต่อหน้าเมน โอ้ย
มีผู้หญิงทำให้ปวดหัว
เออ
ถึงว่าสิ
ทำไม
พกยาพาราตลอด
ไปเจ้าก็แพ้อากาศ
เทวัน อยู่ด้วยกันมาแทนที่รู้นิสัย
อืม
แต่กลับพาผู้หญิงมาขึ้นเฝ้า
เออ
เอ้าไม่เป็นไร เครื่องรับบรรณาการ ไหน นำมารู้จักหน่อยสิวะ
เจ้าไม่ชอบเหรอวะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เดี๋ยวกูขอเลย
เออ
ได้เลยพะยะค่ะจักรพรรดิไตรภพสักครู่นะพะยะค่ะ
เป็นเครื่องราชบรรณาการเจ้าค่ะรับไว้ก่อน
สุนันทินี
จ๋า
องค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ยมีคำสั่งให้เข้าเฝ้าได้แล้ว อย่าลืมที่พี่บอกนะเงยหน้าปุ๊บและรีบก้มหน้าเลยรู้ไหม
จ้ะ
ถ้าสุนันทินีไม่ยอมก้มหน้า ถ้าพี่เห็นนะ พี่จะหยิก
อ๋อ
สุนันทินี
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
หยิก
อ๋อ
เฮ้ย
หยิกจริงหยิก
เฮ้ย
ให้เขียวเลย
เดี๋ยววัน
รู้แล้ว
นะ
ขอให้พามาขึ้นเฝ้าโบล้วงสตังปีกกันอยู่ได้
เขาเตรียมกัน
อย่าลืมนะ
รู้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวพี่ขอนะ
จ้ะ
มาได้อย่างวะ
มาแล้วพะยะค่ะ
หม่อมฉันสุนันทินี ขอถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยนะเพคะ
อืม เจริญสุขเงยหน้าขึ้น
เจ้าก็ไม่ชอบ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ระวังพะยะค่ะ
มันลื่น
มัน
ลึก
เออหมอนมันลื่นนะเนี่ย
แห้งก็แห้ง
ระวังพระวรกายหน่อย
เออ
ก้มหน้าสิ ก้มหน้าก้มหน้า
ก้มแล้ว
ก้มอีกก้มอีก
ก้มแล้วเนี่ย
นอนคว่ำไปเลย
เฮ้ย
ลิเกเลยมานอนคว่ำหน้าเวที
แล้ว
จะบ้าแน่ยัง
แน่มึงจะไปเชื่อ
มันได้ที่ไหนแล้วนางเอกนอนคว่ำไม่ได้
ไม่ได้
เออ
นอนหงายแซ่
หงายน่าเกลียดกว่าคว่ำอีก
เอาละ
เทเวศ
อะไรอ่ะ
มึงไป เปิดแอร์ทีสิวะ
เอ้าเปิดทำไม
มึงไปเปิดหลังคาโดมที
กูไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น
ร้อนตับจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
ตับจะแตก กินเหล้าเยอะๆสิ
ทำไมต้องกินเหล้าอ่ะ
ตับจะได้แข็ง
หลายรอบแล้วนะมึงเนี่ย
ขอเดชะพะยะค่ะองค์จักรพรรดิ
ถอน
เป็นยังไงบ้างพะยะค่ะเครื่องราชบรรณาการกระหม่อมฉันก็หวังว่า องค์จักรพรรดิไตรภพคงจะพอพระทัยบ้างนะพะยะค่ะ
ก็งั้นแหละก็มึงเอามาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรกูจะรับเอาไว้ก็ได้
ขอเดชะเมื่อยามที่กระหม่อมฉันจะไปทำศึก องค์จักรพรรดิไตรภพได้ตรัสเอาไว้ ถ้าหากว่าศึกครั้งนี้กระหม่อมฉันขุนทัพเทวันและท่านพี่เทวินได้รับชัยชนะกลับมาสู่วังหลวงขอสิ่งใด
อืม
องค์จักรพรรดิไตรภพก็จะประทานให้
อืม
ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมฉันเทวัน ก็จะทูลขอ
เอ้ยเทวันเดี๋ยว เฮ้ย เอ็งสองคนนะไม่ได้กินข้าวเลือดอะไรเลยได้ไงวะ
ไม่ได้กินหรอก
ไปทำศึกสงครามมา เลือดยังเกาะเกอะกังเต็มเนื้อตัวไปหมด โหนั่งนานรู้สึกเวียนหัวแล้ว
อืม
เอาอย่างนี้นะเทวันอย่าเพิ่งใจร้อน ให้เวลาหนึ่งราตรี ไปนอนคิดว่าอยากได้สิ่งไหนเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนแล้วมาขอจะยกให้วันนี้เนี่ยไม่ไหวแล้ววะพรุ่งนี้3 โมงเช้ามาเจอที่นี่ อยากได้อะไรให้ขอแล้วข้าจะยกให้ตอนนี้ไป พักก่อนไหม
โอ้
ไปไปไป
พรุ่งนี้เลยเหรอพระยาเข้าจักรพรรดิ
ก็พรุ่งนี้3 โมงมาเจอกัน
แต่ว่ากระหม่อมฉัน นึกได้แล้วนะพระยาค่ะว่าจะขอ
นึกได้แล้วก็เก็บเอาไว้ ดูสิเนี่ยเลือดยังเต็มตัวไปหมดจะมาขอนั่งนานไม่ไหวแล้วมันคลื่นไส้จะต้องไปพักแล้วไป3
เอา
โมงเช้ามาเจอที่นี่
มาให้มาได้พรุ่งนี้นะมาได้
เออ
จะมาได้ไงแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมจะมาไม่ได้เรางานไม่มี
ก็เล่นที่นี่คืนเดียว
ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็หาต่อ
เออ
จะไปหาเจ้าภาพที่ไหนเนี่ย
ไปสิเทวัน
ก็ได้พะยะค่ะ
เออ
พรุ่งนี้3 โมงเช้าเหรอพะยะค่ะ
ถูกต้อง
ได้เลยพะยะค่ะพระองค์ก็อย่าไปนอนที่อื่นแล้วกันนะพะยะค่ะ นอนใกล้ๆเนี่ยบ้านใกล้ๆแถวๆนี้นะ
มันก็ต้องนอนในวังของเรานะมันถูกต้องอยู่แล้ว
พูดอย่างนั้นจ้ะ
ชอบไปประพาสทะเลประพาสป่าอยู่เรื่อย ครับผมฉันไปก่อนนะพะยะค่ะ
เชิญ
อย่าอำเจ้าเดี๋ยวร้องไห้ เขาไม่ไปไหนแล้วเขาอยู่แต่บ้านอย่างเดียวทุกวันเนี้ย
บ้าน
3 โมงเช้าใช่ไหมพะยะค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ให้โทรปลุกไหมพะยะค่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราให้พระเอกกระดองทองปลุก ไป
พระเอกต้นตีนชื่อกระดองทอง กูอยากจะเห็นหน้าจัง
ไหนบอกว่ามีเวลาจะขอไงทำไมขอไม่ได้ล่ะฮะ
สุนันทินี
แค่นี้เอง
พี่ไม่มีจังหวะแล้วว่า
ฮึ
เจ้าเขาไล่พี่ให้ไปพักก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าพี่จะมาขอแต่เช้าเลยสุนันทินีก็ รอพี่ด้วยแล้วกันนะ
มาขอจริงๆนะ
ถ้าขอได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวเลย
เอ้ย จริงๆนะ
ได้
จ้ะ
อยากพาไปไหนเดี๋ยวพาไปเลย
จริงนะ
รอพี่แล้วกันนะ
ได้
จะเปิดเทอมแล้วนี่
ไม่ต้องพูด
เพิ่งได้เที่ยวเนาะ
ไปเลย
รอพี่ด้วยนะ
รู้แล้ว
เอา
ไป
สองคนเลย
นะครับ สองคนเลยเหรอครับ
เขาเรียกอย่างนี้เลยนะนั่น
อ๋อสองคนครับแม่ ขอบคุณคุณแม่ใจดี
เห็นเชือกปอแล้วล่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับแม่
ขอบคุณครับ นะครับ
ครับ แม่ถ้าให้ขนาดนี้ก็เป๊ปซี่สักขวดนะแม่ มันจะติดคอแม่
ผม ข
ขอบคุณครับ
อบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอให้แม่นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ ครับ
และก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทางด้าน ครอบครัวของพระเอกศรรามครับดวงแก้วศรรามน้ำเพชร
อะไร
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
ไปไปไป
ปีพาทนะครับบรรเลงวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อนะครับ เป็นจำนวนเงิน 6,500 บาทด้วยกัน ก็จะขอกราบขอบคุณชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
สุนันทินี นามเจ้าใช่ไหม
เพคะ
มาอยู่แผ่นดินของข้า ก็ทำตัวตามสบาย คิดซะว่าแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นแผ่นดินของเจ้า ที่พักของเจ้า คือตำหนักน้ำ เอาไว้มีโอกาส แล้วข้า จะไปเจรจากับเจ้าสุนันทินี
ทูลลงเพคะ
เหมือนนางจะรู้ ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินจากไป องค์จักรพรรดิไตรภพผู้นี้ เกิดมีความรักหญิงที่มีนามว่าสุนันทินี
องค์จักรพรรดิเฝ้า ลำพึง เพียงครั้งหนึ่ง ได้เจอหน้า เธอสวยดีมีที่เด็ด นางเอกมีเกรดใช่ ไก่กา มองหน้านางเอกตาสละอิ ถูกใจพี่ นี่ นักหนา จะดูหน้าเนตรเกศกายก่อนมันนางอักษรบนชั้นฟ้า หัวใจดวงนี้มีคำหนึ่งนี่ก็ตีหนึ่งครึ่งคืนกว่า
โอ้โหยังไม่หลับไม่นอนครับเนี่ย
ไม่มัวยืนงงแล้วคนง มจะรีบตาม ไปศาลา
ตรงไปที่ศาลาท่าน้ำย้อนกลับมาทางด้านสุนันทินี ชมบทบาทจากนางเอกในตาสลีกันต่อครับพี่น้อง
มาลงหวนชวนอวร ดวงจันทร์ใกล้ จร ไปจากฟ้า ดวงใจจอยยอดจันทร์ทำไมเทวัน ไม่เว้น มา
มาแล้วครับตอนนี้
แม่หน้ามนจะบ่นถึงใคร
ไม่รู้จะมาหรือ
พี่ขอฝากใจ เมื่อเดือนจา
ไม่รู้จะมาไหม
น้องอย่าขัด ปัดป้องพี่ขอให้น้อง จงเมตตา สุนันทินี
ผมฉัน
ข้าเอง
อดทูลกระหม่อมองค์จอมเจ้า อย่าเอาเข่าหักดำครั้ง
ข้ามาหาเจ้าแล้วไง
ผมฉัน น้องไม่ยอมความอดอย่ามาชิมรสให้หมดราคา
สุนันทินีข้ามาหาเจ้า
อย่าทำแบบนี้เลยเบคะ ผมฉันขอร้อง
พี่ขอหอมหน่อยไม่ปล่อยไป
ช่วยด้วย ผมฉันบอกให้ปล่อย
เอาแล้วครับ
ขอเข้าใกล้
เฮ้ย
ด้วยใจกล้า
ปล่อยผมฉันนะเบคะ
เป็นของข้า สุนันทินี
ช่วยด้วย
ข้ามาหาเจ้าแล้วไง
องค์ไตรภพอย่าสบประมาท
เป็นของข้า
ขอ ตบสักฉากพระราชา
สุนันทินียอมเป็น
ผมฉันบอกให้ปล่อย
แล้ว
ข้าเดี๋ยวสุนันทินีเดี๋ยว
เฮ้ย
บังอาจ
หญิงหรือจะสู้ชายได้ครับ ไปแล้วครับไอ้หนูเหมาไม่ดีเลยจะล่วงบันไดไปแล้วลูกนะ